สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ จะมาบอกเทคนิคดีๆในการทำคลิปเปิดตัวแบบนี้ เขาทำกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามครูเดือนไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูเดือนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เราก็มากันที่หน้า Canva ล็อกอินเข้ามาที่หน้า Canva ของเราเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิม เราก็เข้าไปที่วิดีโอเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ในหน้าของวิดีโอเขาก็จะขึ้น template มาแบบนี้ เราก็ไปเลือก template เลยนะคะ ตรงดีไซน์นี่เราเลือก template ได้เลยว่าเราจะเอา template แบบไหนมานะคะ เดี๋ยวครูเดือนเลือกแบบนี้นะมาจากนั้นพอเราได้วิดีโอคลิปวิดีโอที่เราจะทำคลิปเปิดตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาแก้ไขให้เป็นในแบบฉบับของเรากัน จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่ไทม์ไลน์ตรงนี้เนาะไปหดตัวคลิปลงลดเวลาตัวคลิปลงให้มันสั้นลงนะคะ เอา 3.0 วิก็ได้ จากนั้นก็ไป Copy นะคะ ไปทำสำเนามา 1 อัน เพื่อที่เราจะแก้ไขนะคะ แล้วก็เริ่มทำกันนะคะ ก็จะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปที่คลิปแรกเนาะ แก้ไขอันแรกก่อน เราลบทั้งหมดนี้ออกก่อน เราอยากเห็นแสงอาทิตย์กับทุ่งหญ้าแบบนี้เฉยๆนะ เพื่อเป็นคลิปเปิดตัวนะคะจากนั้นไปที่ไทม์ไลน์ของคลิปแรกเนาะ ไปลดเวลาลงอีกนิดนึง สักประมาณ 1 วินาที 1.0 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ 0.5 วินาทีประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเราก็ Copy คลิปแรกนะคะ ที่เป็นคลิปเปล่าเนี่ย เรา Copy ออกมาเลยค่ะ อีกหนึ่งอัน โดยการคลิกนี้นะคะ แล้วก็ทำสำเนาขึ้นมา จากนั้นเราไปที่อัปโหลดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปโหลดไปอัปโหลดรูปภาพนะคะ มาหนึ่งรูปนะคะ ที่เราจะใช้ทำในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ปรับแต่งรูปออกมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ความเคลื่อนไหวให้กับรูปนี้กัน วิธีการที่จะทำให้รูปเคลื่อนไหวนะคะ ก็คลิกไปที่รูปแล้วก็ไปที่การเคลื่อนความเคลื่อนไหวนี้นะคะ แล้วเราก็จะมี 2 วิธีการ เราจะเลือกให้เคลื่อนไหวตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะให้เคลื่อนไหวตรงด้านบนก็ได้ ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าสร้างแอนิเมชันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Canva เขามีมาให้เราสำหรับใช้ในการสร้างความเคลื่อนไหวให้กับรูปภาพของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูเลยค่ะ เมื่อเราคลิกสร้างแอนิเมชันแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกที่รูปภาพของเรานะคะ จากนั้นเราก็นำให้รูปภาพของเราค่ะ เคลื่อนที่ไปทางทิศทางที่เราต้องการนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเคลื่อนไปทางด้านหลังนะ เหมือนถอยหลัง เหมือนให้รูปถอยหลังไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ จนให้หลุดเฟรมไปเลยแบบนี้ ค่ะซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยนอกจากจะทำไปแล้วนะคะ เรายังมาปรับคลิกที่รูปแล้วเราก็มาปรับตรงส่วนของการสร้างแอนิเมชันได้อีกนะว่าให้มันเรียบไปในทิศทางที่เรียบนะคะ หรือคงที่อันนี้เราก็สามารถปรับได้หรือจะให้เหมือนต้นฉบับก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็สามารถปรับความเร็วของรูปภาพตามที่เรากำหนดทิศทางได้นะคะ ว่าเราจะให้เร็วหรือช้านะคะ ตามที่เราต้องการเลย เมื่อเราได้รูปแล้วเดี๋ยวเราไปทำ คลิปถัดไปเลยนะคะ ไปแก้ไขตัวหนังสือที่เราจะให้เป็นชื่อช่องของเรานะคะ เราก็คลิกไปที่ตัวหนังสือได้เลยนะคะ แก้ไขข้อความได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อครูเดือนชอบแบ่งปันเนาะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา อยากได้ ตัว ไอคอนที่มันเป็นช่อง YouTube นะคะ ไปที่องค์ประกอบเลยค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหานะคะ YouTuber หรือ YouTube อย่างเดียวก็ได้นะคะ เราก็จะได้ตัว ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ไปเลือก ตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเลือกตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับแต่งตัวคลิปตัวหน้าที่ 3 ของเราเนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ ตามที่เราชอบเลย ลบตัวหนังสือที่ไม่ใช้ออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ตัวคลิปถัดไปเลย ค่ะ เราทำหน้าคลิปหน้าที่ 4 เนาะ ก็ไป Copy เลยค่ะ Copy ตัวคลิปคลิปที่ 2 ก็ได้นะคะ เพราะเราอยากได้รูปด้วยเนาะ เอามาเลย แล้วก็ย้ายมาเป็น อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นคลิปที่ 4 นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปปรับแต่งกัน หน้าที่ 4 นี้นะคะ เราต้องการให้ตัวหนังสือขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราให้รูปตามมา เราก็ไปที่คลิกตัวหนังสือแล้วก็ไปที่เคลื่อนไหวนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จากนั้นเราก็ปรับให้ตัวหนังสือกับตัว Subscribe เนี่ย เคลื่อนไหวนะคะ ไปที่เคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกหนึ่งแบบนะคะ ว่าจะให้เขาเคลื่อนไหวยังไงนะคะ ได้แล้วเราก็ลองเล่นดูเลยค่ะ ว่าชอบไหมนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ไปปรับแต่งเอฟเฟกต์แล้วก็เรื่องของการเคลื่อนไหว อีกนะคะ จนกว่าเราจะชอบนะคะทำในแบบที่เราชอบได้เลย ค่ะ จากนั้นเราก็จะให้รูปปรากฏขึ้นหลังจากที่ข้อความขึ้นมานะคะ เราก็คลิกมาที่รูปนะ ตัวรูปนี้มันติดตัวแอนิเมชันอยู่เราก็ไปลบไอตัว part ออกนะคะ ลบ part ออกแล้วเราก็ขยับรูปต้องการให้รูปไปทางไหน นะคะคลิกไปที่รูปแล้วก็ไปใส่ความเคลื่อนไหวให้กับรูปเนาะ อยากให้รูป เลื่อนมาจากข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนกลับเข้ามาข้างหน้าค่อยๆลอยเข้ามาข้างหน้า นะคะ เราก็ไปตกแต่ง แล้วเราก็ไปที่ ตัว สร้างแอนิเมชันก็ได้ หรือเราจะไปที่การเคลื่อนไหว แล้วก็สร้างความเคลื่อนไหวให้กับรูปภาพก็ได้นะคะ เราต้องการให้เลื่อนมาในลักษณะแบบนี้นะ จากนั้นเราไปทำคลิปที่ 5 กันเลยค่ะ Copy ไปที่คลิปที่ 4 นะคะ แล้วก็ทำสำเนาไปที่คลิปที่ 5 นะคะ แล้วเราลองเล่นดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าคลิปที่ 5 เนี่ยเราอยากให้มันปรากฏขึ้นมาประมาณไหน อันเนี้ยเราได้ตัวรูปภาพตัวหนังสือและอยากได้ตัวหนังสือที่เข้ามาแล้วหายไปที่เป็นลักษณะตัวหนังสือแล้วก็มีรูปเรา เดี๋ยวเราไปทำกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราลบตะกี้ออกก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มใหม่อันหน้าที่ 5 อยากให้เป็นหน้าเอกสารเปล่านะคะ เพื่อที่เราจะได้เพิ่มตัวหนังสือให้มันวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกเนาะ วิ่งออกแล้วก็วิ่งเข้า อันนี้เราก็เดี๋ยวเราไปปรับกันเนาะ เมื่อได้มาแล้วเราปรับตัวหน้าตัวพื้นสีขาวเนี้ยเดี๋ยวเราไปปรับสีนิดนึงให้เป็นสี เหลืองๆดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปเลือกตัวหนังสือที่ใส่รูปได้มาหนึ่งตัวเนาะเดี๋ยวเราไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกตัวกรอบที่มันเป็นตัวหนังสือมา ค้นหาที่คำว่ากรอบก็ได้นะคะเขาจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาตรงส่วนที่มันเป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือที่เพิ่มรูปได้แบบนี้นะ จะพิมพ์คำว่าครูเดือน เป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่ะเดี๋ยวเรา ก็ไปดึงตัวอักษรที่เป็นตัวอย่างนี้มาให้ครบเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ เอารูปเรามาใส่นะคะ เราก็ปรับแต่งตรงส่วนนี้เนาะ ค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราไปที่อัปโหลดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดึงรูปมาใส่ เดี๋ยวลองใส่รูปแบบนี้กันนะว่าสวยไหมอันนี้มันเป็นรูปยืนอะ่ะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองปรับไปเป็นรูป อีกรูปหนึ่งดีกว่า อันนี้รูปยืนแล้วมันแลดูขาดๆเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปเอาลองเอารูปของครูเดือนชอบแบ่งปัน รูปที่ถือโทรศัพท์เนาะ รูปนั้นจะดีกว่า เนาะได้ละรูปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปใส่กรอบให้ตัวอักษรเราดีกว่า เพราะตัวอักษรเราที่เป็นครูเดือนเนาะเราทำไว้แล้วตัวนี้พอเราใส่รูปไปแล้วแบบนี้แล้วมันหาย เดี๋ยวเราไปใส่เป็นตัวกรอบให้ตัวอักษรนะคะ ไปที่เส้นทึบตรงนี้นะคะแล้วเราก็ไปที่เส้นกรอบเขาจะขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ แบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ ให้กรอบไปที่กรอบตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกเส้นนะคะ เลือกเส้นที่เราชอบก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ตัว สีเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนสีนะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับให้มนได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลย จากนั้นเดี๋ยวเราไปใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวหนังสือ 3 ตัวนี้กัน ก็อย่าลืมเดี๋ยวเราปรับเวลานิดนึงเนาะ ปรับเวลาให้ตัวหนังสือที่จะหายไปแต่ละตัวเนี้ย นะคะ เราจะให้เอาตัว K หายไปก่อนนะคะ แล้วก็ R ตามไปแล้วก็ U ตามไปแบบนี้ ตัวคลิปหน้าที่ 5 เนี้ยเราต้องการให้ตัว K หายออกไปก่อน แล้วก็เหลือตัว R กับตัว U ไว้ใช่ไหมคะ เราก็คลิกที่ตัว K แล้วเราก็คลิกตัวความเคลื่อนไหวที่จะให้เขาเลื่อนออกไปนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกเมื่อออกนะคะ เขาก็จะออกไปอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปลองดู นี่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าที่เราใส่เอฟเฟกต์แล้วมันจะเป็นลักษณะไหนนะคะ เดี๋ยวเราคลิกไปเลื่อนดูเลย ตรงส่วนของเวลาเนาะเราเลื่อนดูแบบนี้นะคะ ก็จะให้ K เลื่อนหายไปแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปปรับลดเวลาให้มันเร็วนิดนึง ให้หายออกไปเร็วๆนิดนึงนะคะ จากนั้นเราไปทำคลิปที่ 6 สไลด์ที่ 6 นะคะ จะให้ตัว R หายไปนะคะ เราก็ไป Copy ก่อนเลยค่ะ Copy ตัวสไลด์ที่ 5 นะคะทำสำเนาหนึ่งหน้านะคะ แล้วเราก็ไปแก้ไขตัว R กันนะคะ หน้านี้นะคะเราจะไม่ให้มีตัว K เนาะเราก็ต้องเอาตัวเมื่อเราก๊อปตัว K มาแล้วเอาตัว K ออกไปเราก็ไปใส่ตัวความเคลื่อนไหวให้ตัว R นะคะ เพื่อที่จะให้ตัว R เลื่อนออกไปเหมือนตัว K เมื่อสักครู่นะคะ ก็ใส่ความเคลื่อนไหวให้เขาสไลด์ออกไปเมื่อออกนะคะแล้วเราก็แบบนี้นะแล้วก็ให้เขาใส่ความเคลื่อนไหวให้เขาออกไปลักษณะออกไปที่นะคะแล้วก็ติ๊กเมื่อออกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไหลออกไปแบบนี้นะคะ จากนั้นตัว U ค่ะทำเหมือนกันเลยไปเพิ่มมาอีกหนึ่งหน้านะคะ แล้วเราก็ลบตัว R ออกไป เพื่อที่เราจะใส่ความเคลื่อนไหวให้กับตัว U เลื่อนออกไปเหมือนตัว K แล้วก็ตัว R เมื่อสักครู่นะคะ ไปที่ความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปใส่ตัวเอฟเฟกให้เขานะคะ แล้วก็ติ๊กเมื่อออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูตัวนี้เหมือนกันว่าจะออกไปเหมือนกันไหม อันนี้ก็ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแบบนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาทำอีกอันนึงคือตัวได้ครูและเดี๋ยวเรามาทำคำว่าเดือนกัน ไปเลยค่ะ เราก็ Copy ตัวหน้าสไลด์ที่เราจะทำนะคะ ตัวไหนที่เราไม่ใช้เรามองว่ามันเยอะไปเราก็ลบออกได้นะคะ ลองเล่นดูแบบนี้ค่ะเราก็ไปเพิ่มหน้าที่ 7 เป็นหน้าเปล่ามาเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ไปที่องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบเพื่อที่เราจะไปหาตัวหนังสือคำว่าเดือนนะคะ D U E N เดือน สะกดแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าครูเดือนก็ใช้แบบนี้มาตลอดเลยเดี๋ยวเราทำตัวคำว่าเดือนนะคะ ให้ครบทุกตัว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปอัพรูปมาใส่เหมือนเดิมเหมือนที่เราทำตัวคำว่าครู KRU เหมือนกันเลยค่ะ แล้วเราก็ปรับแต่งเนาะให้มันได้ในหนึ่งหน้า แล้วเดี๋ยวเราค่อย Copy หน้านี้เป็นหน้าหลักนะคะ เพื่อที่จะให้ตัว D ตัว U ตัว E แล้วก็ตัว N นะคะ ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเหมือนในคลิปต้นนะคะ ที่เราทำตัวอย่างให้ดู เรียบร้อยแล้วเราก็ไป Copy ตัวหน้านี้มาหนึ่งหน้านะคะ แล้วเราก็แก้ไขตัวหน้าที่ถัดก่อนที่เราสร้างไว้ที่แรกเนาะลบตัวเอาตัว U ตัว E ตัว N ออกไปนะคะ แล้วเราก็ไปใส่เอฟเฟกให้ตัว D นะคะ เพื่อให้ตัว D เดี๋ยวเราจะให้ตัว D เลื่อนขึ้นมานะคะ ไปที่เอฟเฟกแล้วก็ไปที่ความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกที่เราจะให้เคลื่อนไหว จะให้เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นแบบนี้นะคะ จะสวย เมื่อเข้าอย่างเดียวนะคะ ออกไม่ต้องนะ เมื่อสักครู่ตอนคำว่าครูเราให้เขาเอฟเฟกตอนออก แต่นี้เราจะเอาเอฟเฟกตอนเข้ามา จากนั้นเราก็ไปปรับลดเวลาลงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เอาจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆมาขยับตอนที่เราลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาลองดูอีกทีก็ได้ว่าเราจะใช้ระยะเวลาขนาดไหน แต่ที่ผ่านมาครูเดือนใช้ประมาณ 5 วินาทีเนี่ยกำลังสวยเลยกำลังดีจากนั้นเราก็ไป Copy เหมือนเดิมนะคะ หน้าถัดไปแล้วเราก็จะใส่เอฟเฟกให้กับตัว U นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ จนครบคำว่าเดือน DUEN เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าทั้งคลิปเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ได้ตัวหนังสือแล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกตัวหนึ่งหน้าสุดท้ายนะคะไปเอาคำว่าครูเดือนชอบแบ่งปันก๊อปตัวนี้มาเนาะแล้วก็ใส่ที่หน้าสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวเอารูปขึ้นเอารูปแบบเต็มๆที่เป็นเราไปใส่ไว้ในตัวหนังสือเมื่อสักครู่ค่ะ เอาขึ้นมาเต็มๆปิดเป็นการปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็ไป Copy แล้วก็วางเนาะแล้วก็ไปวางแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปอัปโหลดเอารูปภาพมาหนึ่งรูปนะคะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาลองเล่นดูแล้วก็ปรับเวลานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่เพลงที่เป็นดนตรีหาดนตรีบรรเลงนิดนึง บอกนิดนึงว่าในคลิปนี้นะคะคลิปวิดีโอเนี้ยที่ครูเดือนเอาเรื่องของการทำวิดีโอ title มาเนี่ยครูเดือนใช้เพลงในฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ คือฟีเจอร์ Sound Draw เนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Canva เขามีมาให้นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวครั้งหน้านะคะครูเดือนจะมาทำคลิปบอกวิธีการใช้แอปพลิเคชันตัวฟีเจอร์ Sound Draw นี้นะคะ เพื่อที่จะเอามาเป็นเพลงเป็นแบบในแบบฉบับของเรา เพราะว่าAI เขาสามารถ generate ตัวเพลงขึ้นมาให้เป็นแบบฉบับของเราได้แล้วเราก็เลือกได้ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนิดนึง อย่างที่บอกว่าฟีเจอร์ Sound Draw เนี้ยค่ะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ทาง Canva เขาก็จะทำขึ้นมานะคะ ให้เราสามารถที่จะ generate เพลงขึ้นมาใช้เองโดย AI เนี่ยเขาเป็นคน generate ให้โดยเราเลือกนะคะ ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ของเพลง ประเภทของเพลง แล้วก็ระยะเวลาที่เราใช้กับคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวข้างหน้าครูเดือนจะมาทำคลิปบอกเนาะเมื่อเราใส่เพลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูวิดีโอที่เราทำการทำคลิปวิดีโอขึ้นมาโดยใช้การตัดคลิปทีละ 5 วินาที 5 วินาทีตามแบบที่ครูเดือนบอกดูแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำคลิป title เนาะที่ให้ตัวหนังสือมันวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกตามแบบฉบับที่เรา create ออกมาออกแบบออกมานะคะ ก็ นี่ก็เป็นเทคนิคดีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ครูเดือนเอามาฝากกับทุกคนนะคะ ใครที่สนใจจะเอาไปเป็นแนวทางในการออกแบบคลิปวิดีโอของตัวเองก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ ไปแล้วนะคลิปนี้